สวัสดีค่ะวันนี้ มาจากที่ไหนคะเล่าให้เพื่อนๆฟังนิดนึงค่ะ
สวัสดีค่ะอาจารย์ ก็มาจากอำเภอน้ำพองนะคะ
ทำทำไมถึงตัดสินใจมาคะรู้สึกยังไงเพราะอาจารย์ไม่ค่อยไม่ค่อยว่างนะอาจารย์พูดตรงๆเพราะปกติรับแค่หนึ่งหรือสองคิวอาจารย์มีงานอื่นอยู่
ก็ อยากจะมาตั้งนานแล้วล่ะค่ะ แต่
อืม
ยังไม่มีโอกาสสักทีพอดีมีโอกาสประจวบเหมาะ ก็เลยตั้งใจมาก็เลยนัดอาจารย์ไว้ล่วงหน้า ก็เลยได้มาเป็นวันนี้อะค่ะ
ค่ะแล้วก่อนมานี้ได้สวดมนต์ก่อนไหมหรือเราสวดมนต์เดินอยู่แล้วเพราะสักง่ายมากแค่เครื่องกระตุกแค่นั้นเองเพราะปกติอาจารย์จะเหนื่อยมาก
ก็เมื่อคืนนี้สวดค่ะ แต่ว่าก่อนมานี่ไม่ได้สวด
อืม
แต่แต่จะสวดเฉพาะ สวดอยู่ค่ะก่อนมาสวดอ่า สวดองค์พระที่ติดตัวมาด้วย แล้วก็เอาติดตัวมาด้วยค่ะ
ดี
คาถา
เพราะปกติเราก็สวดมนต์ การสวดมนต์คือการสะกดจิตตัวเองนะคะให้นิ่งแล้วก็
ปกติ ใช่ค่ะ
เหมือนม้าปิดตาวิ่งอ่ะเวลาม้าวิ่งเขาจะปิดสองข้างนะแล้วเขาจะมองแค่เส้นชัยอย่างเดียว
ค่ะ ก็ปกติก็สวดทุกคืนนะคะ
มันก็ต้องสวดมนต์ ดีมากค่ะ แล้ว ยังไงถึงตัดสินใจมาคะมีเพื่อนหรือว่าได้รับข้อมูลยังไงบ้าง
ก็มีเพื่อนแนะนำมาค่ะ
อืม
เพื่อน ที่อยู่อำเภอน้ำพองด้วยกันเป็นเพื่อนรุ่นพี่ก็สนิทกัน
ค่ะ ค่ะ
คือเขาบอกว่า เขามาทำแล้วเขาชีวิตเขาดีขึ้น มีโชคลาภเข้ามาเรื่อยๆติดต่อกันเรื่อยๆ
อืม ค่ะ
แล้วก็ได้โชคใหญ่ตั้งแต่ ทำกับอาจารย์ออกไปก็ได้โชคใหญ่มาเลย แล้วก็ โชคติดตามกันมาเรื่อยๆ ก็เลยเออสนใจ ก็เลยมาค่ะ
คือเรื่องโชคลาภลอยนี่เป็นเรื่องเล็กนะคะ
อืม
แต่เรื่องใหญ่ๆคือเรื่องพลังภายใน คือสิ่งดีๆเนี่ยจะเกิดขึ้นลองไปถาม เพื่อนที่เขาแนะนำมาเนาะ ใจจะใหญ่ขึ้นแล้วใจอยากเป็นผู้ให้และพอดีใจชื้นขึ้นมา
อืม
ดึงดูดอะไรดีมันจะดึงดูดได้เรื่อยๆอาจจะเป็นโชคลาภอาจจะเป็นโอกาสอาจจะเป็นผู้อุปถัมภ์นะคะตามดวงตามชะตาของเจ้าของมือเพราะแต่ละคนไม่มีใครเหมือนกัน
ค่ะ
อย่างเช่นที่อาจารย์วัดมือคุณไม่เท่ากันนะคะแล้วเส้นลายมือคุณก็ไม่เหมือนกันและเวลาอาจารย์ออกแบบอาจารย์คุณก็ดูได้เลยเอายกขึ้นมาดูเลยค่ะ
ค่ะ
ก็ไม่ก็ไม่เหมือนกันนะคะเห็นไหมคะซ้ายขวาก็ไม่เหมือนกันและที่สำคัญนะคะ ทุกหกเดือนลายมือจะเริ่มเปลี่ยนเพราะ การสร้างบุญหรือสร้างบาปถ้าสร้างบุญสร้างสิ่งดีเขาก็จะมีเส้นโชคหรือมีเรื่องดีๆเข้ามาแล้วเส้นมันก็จะชัดในเรื่องดีนะคะแล้วเส้นอุปสรรคเส้นไม่ดีเส้นอับโชคมันก็จะค่อยจางไป
ค่ะ
นี่คือพลังที่ดี แต่ใครที่แบบทำไปแล้วไม่ใช่ว่าไปเปิดแอร์รอแต่สิ่งที่ที่เอาโชคมาสิ่งนี้ไม่ได้คุณก็ต้องทำเพราะนี่คือเป็น
อืม <laughs>
เส้นมงคลที่ดึงดูดสิ่งดีถ้าคุณไม่มีสิ่งดีให้มันดึงดูดเขาก็ไม่ทำงานต้องให้น้ำให้ปุ๋ยให้ความดี
ค่ะค่ะ
กับเส้นลายมือนี้นะคะโดยการทำดี
ค่ะ ต้องเริ่มจากตัวเราก่อน
อาจารย์จะมีสี่คลิป จะมีสี่คลิปเดี๋ยวให้ไปขอเพื่อนที่พามานะคะ
ค่ะ
หรือไม่ก็ทักแอดมินเข้าไปใน ไอ ดี เขาจะส่งรายละเอียดให้
ค่ะ
ซึ่งเชื่อเถอะทุกคนมาเนี่ย นี้ไม่ใช่ไสยศาสตร์นะคะอาจารย์จดลิขสิทธิ์ ถูกต้องตามกฎหมายทั้งศาสตร์ตัวเลขพลิกชีวิตที่เอามาลิขิตเส้นลายมือคุณแล้วก็ศาสตร์ลายมือ จักรพรรดินะคะ
ค่ะ
จักรพรรดินี่มากกว่าเศรษฐีนะ นะคะ
ค่ะจักรพรรดินี่ก็สวดทุกคืนนะคะ
ใช่คือแบบที่สุดเลยนะคะเพราะศาสตร์นี้เป็นศาสตร์ของจีนผสมไทย
อ๋อ
เพราะเราเป็นคนไทย นะคะ ก็ก็จะมีสิ่งที่ดีเข้ามาเยอะอยู่ที่ว่าเราจะเหนียวนำบางคนก็สุยหน้าสุยหลังแต่ไม่ต้องไปกังวลเดี๋ยวมันก็ได้
ค่ะ
อย่าไปร้อนรนยิ่งคุณร้อนรนมันยิ่งมันยิ่งจะหนีเพราะสิ่งดีเขาจะชอบเย็นเขาจะชอบคนที่ใจดีเขาจะชอบคนที่แบบนิ่ง
ค่ะ อืม
แล้วเขาจะเข้ามาเอง
ค่ะ
โดยที่คุณแบบงงหรือแบบฟลุกๆแต่ไม่ต้องกังวลคุณได้แน่นอน
ค่ะ
ลาภลอยมันเป็นเรื่องเล็กนะคะเรื่องใหญ่คุณอยู่คุณอยู่คิดอยู่แล้วว่าคุณต้องการอะไรคุณคุยกับอาจารย์แล้วเนาะอันนั้นเป็นเรื่องส่วนตัวไม่ออกสื่อนะคะ
ค่ะ ค่ะ
เนาะเดี๋ยวจะมาแต่คุณก็ต้องพร้อม สถิตินะคะ ความน่าจะเป็นมันต้องเยอะแล้วคุณจะได้แต่สิ่งที่ดีเข้ามา
ค่ะ
ถ้าคุณทำน้อยความน่าจะเป็นที่จะได้สิ่งดีมันก็น้อย ปลาเต็มข้องอ่ะคุณก็เลือกเอาคุณจะกินปลาตัวไหนดีกว่าข้องใหญ่ๆแล้วไม่มีปลาสักตัวมันก็ไม่มีอะไรก็ไส้แห้ง
อืมอืม
นะคะ ก็ขอให้ทุกคนคิดดีทำดีพูดดี จริงๆถ้าคุณทำแค่สามข้อนี้ ไม่ต้องมาหาใครไม่ต้องหาตัวช่วย ไม่ต้องมีศาสนาไม่ต้องมีลัทธิไม่ต้องมีผู้นำแต่ มันตรงกันข้ามไง คิดดีแล้วคิดชั่วแล้วอยากได้ดีมันก็ นินทาคนอื่นแล้วอยากให้คนอื่นสรรเสริญมันก็
อืมค่ะ
ใช่ไหมคะ มันมีเหตุและผลของมัน คนที่ได้รับผลที่ไม่ดีชาตินี้นะคะหรือตอนนี้ เป็นเพราะอดีตที่คุณอาจจะจำไม่ได้หรือคุณจำได้คุณทำมาแล้วไม่มีอะไรแก้ได้นอกจากยอมรับกับสิ่งที่เกิดขึ้นแล้วก็พยายามใส่สิ่งดีเข้าไปแล้วมันก็เปลี่ยนเองเพราะว่าคุณมีสิ่งดีเยอะกว่าสิ่งไม่ดีมันก็ค่อยๆกลืนไปสีดำก็ค่อยกลายเป็นสีสุยสีเทาสีน้ำตาลมันไม่ใช่ดำจ๋าเพราะคุณใส่สีขาวเข้าไป
ค่ะ
นะคะศาสตร์นี้จะมีเหตุและผลและไม่ใช่
ค่ะ
อะไรที่จับต้องไม่ได้นะคะ ไม่งั้นสำนักลิขสิทธิ์ทรัพย์สินทางปัญญาเขาไม่จดให้ เพราะมันมีผลลัพธ์ชัดและมันเป็นเรื่องจริง
ค่ะ ค่ะ
นะคะก็ขอให้ทุกคนที่มาที่นี่นะคะคุณเชื่อได้ว่าที่นี่ของจริงแล้วก็ช่วยได้เยอะมากน้อยเร็วช้าอยู่ที่บุญบารมีรวมของคุณด้วยแต่อาจารย์ใส่เต็มร้อยอยู่แล้ว
ค่ะ ค่ะ
เวลาอาจารย์จับมือร้อนไหม
อุ่น
อืม สิ่งนี้ซื้อไม่ได้นะคะนี่คือใจเท่านั้นเป็นใหญ่นะคะ อยากจะให้ฝากอะไรถึงเพื่อนๆที่สนใจศาสตร์นี้นิดนึง
ค่ะก็
เอาตามสไตล์เรานะคะที่นี่ไม่มีสคริปต์นะคะพูดตามความรู้สึกของเราเลย
ค่ะ ก็ อยากจะให้เพื่อนๆที่ชมคลิปนะคะ ให้ลองมา สักกับอาจารย์ดูว่า มันรู้สึกโล่งมากเลยค่ะตอนนี้ดีมากรู้สึกความรู้สึก มันเหมือน มีอะไรพลังบางอย่างเข้ามาในในตัว
มันมองไม่เห็นหรอกแต่มันใช้ใจสัมผัส
ใช่ค่ะมันตอนนี้ก็คือรู้สึกโล่งมากแล้วก็ขนหัวลุกมากเลยตอนนี้
อย่าร้องไห้นะ
<laughs>
หลายคนยิ่งจ้องตาอาจารย์แล้วน้ำตาไหลพลั่นๆดีใจค่ะดีใจ
ค่ะ อืมค่ะ ค่ะก็เชิญเพื่อนๆนะคะให้ลองมาเปิดใจดูค่ะ ขอบคุณอาจารย์นะคะ
โชคดีค่ะร้องไห้อีกละ
<laughs>
โอเคค่ะขอบคุณมากๆอนุโมทนาบุญ
ขอบคุณค่ะ